กระบะ D-Max สภาพ1ในพันมาฝากสมาชิกที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับคันนี้สภาพสวยมือเดียวป้ายแดงนานๆจะได้เจอนะครับไมล์แท้ 57,000 กิโลเมตรนะครับปี 2006 รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับรีบพิจารณานะครับคันนี้สภาพงามมากๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยบรรทุกหนักสภาพสวยป้ายแดงนะครับปี 2006 วิ่ง 57,000 กิโลเมตรนะครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับรีบโทรเจรจาเลยนะครับใครที่หากระบะใช้งานนะครับเป็นกระบะแคป Isuzu D-Max ปี 2005 เครื่อง Common Rail เกียร์ธรรมดา 2.5 นะครับเครื่อง 2,500 นะครับรถได้สวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับไม่เคยบรรทุกหนักไม่เคยชนดูแลศูนย์สภาพดีมากๆนะครับใครหาใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีสภาพนี้ท่านรอรับที่บ้านได้เลยครับจองกันได้เลยครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับรับรองว่าจอดไม่นานแน่นอนสภาพสวยเกรด A ขนาดนี้ชมได้เช็คได้ภายในสวยนะครับกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับและไมล์ก็แท้ขับขี่เหมือนป้ายแดงครับเครื่องนิ่มเงียบ ใครสนใจนะครับรีบพิจารณารีบตัดสินใจนะครับจอดไม่นานนะครับดูสภาพภายในนะครับสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับตั้งแต่เจอกระบะ D-Max มาคันนี้ไมล์สภาพงามไมล์แท้นะครับไม่มีกรอไมล์การันตีเป็นไมล์แท้นะครับ 57,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับตั้งแต่ปี 2006 รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เป็นกระบะแคปเปิดไม่ได้นะครับเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับแต่ที่แน่นอนคือเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์สีสวยภายในก็งามภายนอกก็งามการันตีเลยนะครับสภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆครับใครหากระบะใช้งานนะครับ 169,000 บาทครับบริการจัดส่งทั่วไทยรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับสภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับกล้าบอกว่าไม่น่าจะได้เจออีกแล้วนะครับรถสวยๆนะครับนี่ครับเป็นพวงมาลัย power นะครับรถสมบูรณ์มากๆนะครับใครสนใจชมได้ทดลองขับนะครับมือเดียวป้ายแดงใหม่สภาพแบบนี้ ขับนิ่มๆเลยนะครับขับได้ทั่วไทยใช้กันได้อีกยาวๆนะครับเป็นกระบะนะครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการจัดส่งรับประกันการโอนนะครับ 169,000 บาทนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้เลยครับ Isuzu D-Max ปี 2006 2005 ดีเซลคอมมอนเรลเกียร์ธรรมดารถสวยจัดจริงๆนะครับใครที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับเครื่องนิ่มเสียงนี่ เพราะมากๆนะครับรถใหม่ๆเลยนะครับตั้งแต่ปี 2006 เขาดูแลมาดีนะครับเป็นรถสายจอดนะครับแล้วก็ยังดูแลศูนย์ด้วยนะครับไฟใสๆสีสวยๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆครับขับได้สบายใจขับได้ทั่วไทยรีบตัดสินใจนะครับโทรมาได้เลยครับ